ดีครับ DIY อะไหล่นักสร้างนะครับ วันนี้พามาดูโปรเจกต์ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์รถ3ล้อเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นกระบะนะครับ มันจะมีกระบะอยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็คือจะมีเป็นแหนบนะครับ แล้วก็เป็นเฟืองท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองท้ายแต่ว่าจะเป็นโซ่นะครับ ตัวนี้ก็จะกระบะกว้าง 1 เมตร ยาวเมตร 20นะครับ อันนี้ก็จะพอดีพอดีกับที่เราใช้งานโดยทั่วไปนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เดินหน้า 3 ถอยหลัง 1 นะครับ แล้วก็โครงด้านหน้าจะเป็นโครงมอไซค์นะครับ เดี๋ยวเรายังไม่ได้ดามนะครับ ยังเราแค่วางตำแหน่งในส่วนต่างๆก่อนนะครับ ส่วนของล้อเนี่ยจริงๆเราต้องยื่นออกไปด้านหลังนะครับ เพราะว่าตัวโครงเนี่ยตัวกระบะเนี่ยมันจะค่อนข้างยาว เราก็เลยต้องรอขยับตัวล้อเนี่ยไปไว้ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโครงคร่าวๆนะครับ กระบะสามารถยกดัมได้นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ดัมจากการใช้งานนะครับ จะดัมเวลาซ่อมบำรุงนะครับ ในส่วนของเครื่องแล้วก็การตั้งโซ่ด้านล่างนะครับ เวลาที่เราจะซ่อมบำรุงหรือว่าเราจะทำอะไรกับเครื่องยนต์เราสามารถเปิดฝาเบาะเปิดตัวกระบะได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยกสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะยกสูงขึ้นมานะครับ ก็จะพยายามใช้อุปกรณ์ที่เราหาได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกชุดหน้าของมอไซค์นะครับ ชุดด้านหลังก็จะเป็นพวกโซ่ดิสเบรกธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์คล้ายๆไลฟานนะครับ ที่เดินหน้า 3 ถอยหลัง 1ประมาณพวก ATV นะครับ เราเอาเครื่องวางหน้าครับ เพื่อให้ลมที่มันผ่านจากด้านหน้าเนี่ย ไประบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ และเวลาซ่อมบำรุงเราสามารถเปิดเบาะส่วนนี้นะครับ เปิดเบาะขึ้นมาถังน้ำมันแบตเตอรี่นะครับ ก็จะวางในโซนนี้นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับ ถึงจะเสร็จนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวน่าจะต้องยกกระบะขึ้นอีกนิดนึงครับ หรือว่าอาจจะเอาตัวแหนบนะครับ ให้ต่ำลงนะครับ เพื่อไม่ให้ล้อมันติดตัวโครงนะครับ ตัวนี้ ส่วนราคานะครับยังไม่รู้นะครับ ว่าจะออกเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ต้องขึ้นต้นแบบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ